Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง ICST I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นภาษาตุรกีสั้นๆนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า döner นะคะ ภาษาตุรกีเราเรียกว่า döner kebap นะคะ ส่วนตรงนี้คือ biber ออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ biber นะคะ คราวนี้นะคะมาดูอักษรตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า etsiz แปลว่าปราศจากเนื้อคำว่า et แปลว่าเนื้อนะคะ siz แปลว่าไม่มีหรือว่าปราศจากนะคะ tofu ก็คือเต้าหู้นะคะ kebap ก็คือเคบับนั่นเอง etsiz tofu kebap ก็คือเคบับเต้าหู้ที่ปราศจากเนื้อนะคะ และข้างล่างนี้เขาเขียนว่า yüksek protein เป็นโปรตีนที่สูงนะคะ มีโปรตีนสูง lezzetli อร่อยนะคะ Pratik ก็คือง่ายๆนะคะ แค่เอาเข้าไปใส่ในกระทะนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็กินได้แล้วนะคะ และนี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ ภาษาตุรกีนะคะ ไม่อยากพลาดวิดีโอต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วมาเรียนภาษาตุรกีด้วยกันค่ะ Hoşça kalın güle güle ค่ะทุกคน